ดวงดาวในช่วงครึ่งหลังมกราคมนะคะมีการขยับย้ายก็จะส่งผลกับภาพรวมดวงชะตาของชาวธนูในหลายๆส่วนนะคะโดยเฉพาะดาวศุกร์ที่โคจรเป็นมหาอุจจะส่งผลอย่างไรเมื่อดาวศุกร์เป็นดาวรับผลนะคะท่านใดที่ลัคนาราศีธนูแล้วฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเวลาอัปเดตดวงดาวนะคะ สำหรับในช่วงครึ่งหลังนะคะดาวย้ายหลายดวงนะเมื่อดาวเขาขยับนะคะก็ส่งผลกับเรื่องราวก็เปลี่ยนแปลงไปจากช่วงครึ่งแรกมกราคมนะคะในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะเริ่มต้นที่ดาวพุธโคจรเข้าสู่ภพเรือนการเงินส่งผลข้อที่หนึ่งนะคะก็คือจะมีดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานนะคะเข้าสู่เรื่องการเงินนะก็ส่งผลดีก็คือข่าวคราวคืบหน้าทางการงานนะคะใครที่รอคอยข่าวสารคำตอบการพิจารณารอคอยเรื่องราวทางการงานการเงินนะคะช่วงนี้ก็มีจังหวะจะได้รับความคืบหน้านะมีข่าวสารเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเข้ามานะคะในช่วงวันที่ ยี่สิบ มกราคมเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์ของชาวธนูนะคะเป็นเจ้าเรือนศุภะนะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ที่ส่งผลดีกับเรื่องเงินนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางไกลเรื่องต่างประเทศนะคะเรื่องที่มักจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือระยะทางได้นะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงก้าวหน้าคืบหน้านะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเกื้อหนุนช่วยเหลือนะหากคุณกำลังรอข่าวสารเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะช่วงนี้มีจังหวะเป็นไปได้นะคะรวมทั้งจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกค้านะไม่ว่าจะเป็นคู่สัญญาใหม่ๆนะคะลูกค้าหรือว่าเรื่องของคู่ครองช่วงนี้ทำงานเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันแล้วก็จะมีเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ที่เข้ามาด้วยนะคะ ดาวพุธเป็นดาวเรื่องสื่อสารนะคะชาวธนูจึงมีลักษณะช่วงนี้ใช้คำพูดค่อนข้างมากบางท่านที่ขายของใช้คำพูดสื่อสารพูดอ่านเขียนช่วงนี้จะนำมาซึ่งเรื่องเงินทองนะคะมีเรื่องของการเซ็นสัญญาก็ได้นะหรือทำคอนแทคใหม่ๆเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์การเงินร่วมมือร่วมหุ้นนะหรือการร่วมมือกันทางการงานการค้านะเช่นเกื้อหนุนกันกับคนใกล้ตัวก็เป็นได้นะคะ ได้อุปกรณ์สื่อสารนะที่มาใช้ในการทำมาหากินใหม่ๆก็ได้เหมือนกันหรือบางท่านช่วงนี้ได้ประโยชน์จากเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีที่ค่อนข้างดีนะคะ เป็นความหมายเชิงเงินทุนหมุนเวียนได้นะช่วงนี้เป็นจังหวะที่ชาวธนูบางท่านอาจจะได้ทำสัญญาในเชิงเงินกู้นะคะเรื่องของการเงินที่มีเงื่อนไขนะหรือเงินที่เข้ามาหมุนเวียนโดยเป็นลักษณะเครดิตวงเงินลักษณะนี้เป็นได้นะคะสำหรับในข้อสองนะคะ ดาวอังคารโคจรย้ายวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะเป็นช่วงที่ดาวอังคารถือว่ายังผิดปกตินะคะ อย่างไรก็ตามเข้าสู่ภพเรือนที่ดีขึ้นของชาวธนูนะก็จะส่งผลมีโชคดีเกิดขึ้นนะคะเนื่องจากดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะก็คือเรื่องราวทางโชคดีโชคเฮงการแย่งชิงประมูลแข่งขันนะคะเข้าสู่การเล็งลัคนานะช่วงนี้ถือว่ามีโชคเกิดขึ้นนะกับเรื่องราวที่ไปแข่งขันสูงนะหรือการงานการค้าที่ดุเดือดนะคะช่วงนี้ก็มีจังหวะชนะได้ งานการมานะคะ ดาวอังคารโคจรแบบถอยหลังนะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเรื่องราวทางลูกค้าเก่าๆนะคะ ก็จะมีมาอุดหนุนนะ หรือว่าเรื่องราวในเชิงรายจ่ายลูกหลานบริวารนะคะ เข้าสู่จุดที่ควบคุมได้ดีขึ้นนะ เนื่องจากเขาออกจากภพเรือนมรณะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะ อาจจังหวะทำกำไรรวดเร็ว หรือว่าจะเก็บเงินถือเงินไว้ได้นานขึ้นนะ นอกจากนี้นะคะ เรื่องราวในเชิงหยิบจับทำกำไรรวดเร็ว หรือว่าการงานการค้ามีจุดทำกำไรดีขึ้น เนื่องจากดาวอังคารจะโคจรเล็งตัวตน ดังนั้นก็สัมพันธ์กับการมีโชคมีลาภมีจังหวะเฮงในเชิงการหาผลกำไรหาเงินดีขึ้นนะคะ สำหรับดาวอังคารนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเข้าสู่ภพเรือนที่ดีขึ้นก็ส่งผลดีเชิงสุขภาพด้วยนะ เนื่องจากเมื่อถอยหลังไปแต่กลับไปอยู่ในภพเรือนที่ดีกว่าเดิมนะคะ อาจเรี่ยวแรงกำลังช่วงนี้จะกลับมาดีขึ้นนะ โรคภัยไข้เจ็บที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรี่ยวแรงไม่ค่อยมีเหนื่อยง่ายนะ ช่วงนี้ก็ถือว่าจะทุเลาเบาบางควบคุมได้ง่ายขึ้น หรือว่ามีเหตุให้เราลุกขึ้นมาหยิบจับทำหลายสิ่งมากขึ้นนะคะ สำหรับในข้อที่สามนะคะ เป็นจุดเด่นของครึ่งหลังมกราคมนะ เนื่องด้วยดาวศุกร์โคจรย้ายวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เข้าสู่ภพเรือนพันธุของชาวธนูมีกำลังสูงสุดก็คือเป็นมหาอุดนะคะ มหาอุดเป็นกำลังทางดวงดาวนะ ก็คือบางช่วงของเดือนนะคะ ก็จะมีกำลังดวงดาวแตกต่างกันไปนะ ในช่วง ยี่สิบแปด มกราคมไปนะคะ เข้าสู่ภพเรือนพันธุด้วยกำลังที่ถือว่าค่อนข้างแรงนะคะ ดาวศุกร์ของชาวธนูเป็นดาวรับผลนะ ดังนั้นเมื่อมีกำลังสูงและแรงนะคะ อยู่ในภพเรือนเรื่องครอบครัวสินทรัพย์นะคะ ก็ถือว่าโชคลาภของชาวธนูจะก่อเกิดขึ้นนะ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องเครือญาติได้นะ ช่วงนี้นะคะ จะมีลาภผลเกิดขึ้นจากเรื่องการถือครองก็ได้นะ สินทรัพย์เก่าๆเดิมๆนะคะ เรื่องบ้านเรื่องรถที่ใช้ทำมาหากินนะ หรือช่วงนี้จะมีลาภผลเกี่ยวเนื่องมาจากคนใกล้ๆตัวในครอบครัวนะ เช่นเขาได้อะไรมาก็มาแบ่งปันนะ หรือว่าได้ผลดีเกี่ยวเนื่องทางตรงทางอ้อมนะคะ สำหรับดาวศุกร์ของชาวธนูนะคะ เป็นทั้งเรื่องลาภผลแล้วก็เรื่องทั้งอรินะ ช่วงนี้ก็เป็นได้ว่าลาภผลที่จะได้มานะคะ ก็อาจจะผ่านเรื่องของการลงมือทำนะคะ เรื่องของการต้องไปหยิบจับหรือเหน็ดเหนื่อยก่อนนะ เนื่องจากชาวธนูมักจะได้อะไรมาไม่เคยง่ายๆนะ เนื่องจากลาภผลกับอริเป็นดาวเดียวกันนะคะ ทุ่มเทก่อนออกเรี่ยวออกแรงนะ ลงมือหรือว่าติดต่อประสานงานวิ่งเต้นแล้วถึงได้เป็นลาภผลมา อย่างไรก็ตามช่วงนี้นะคะ ถือว่า ความเป็นลาภผลก็เป็นมหาอุดด้วยเหมือนกันนะ เป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่านะ ก็คือเหนื่อยแล้วจะได้รับผลตามมานะคะ ความภาคเพียรบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวสินทรัพย์จะส่งผลดีได้เงินก้อนได้นะคะ สำหรับในข้อที่สี่นะคะ เป็นจังหวะท้ายเดือนนะที่ดาวพระเกตุโคจรเข้าสู่ภพเรือนการงานนะคะ ไปเล็งกับดาวศุกร์นะ ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามนะคะ แล้วก็มีกำลังสูงพอดีนะ ช่วงนี้ก็จะมีภารกิจเกี่ยวข้องกับ หน้าที่การงานเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นธุระปะปังทางการงานมีเข้ามาให้หยิบจับทำนะคะ ภารกิจครัวเรือนนะ เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านช่องครัวเรือนสินทรัพย์ก็อาจจะมีเข้ามาด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่ มีความไปเกี่ยวข้องกับงานประเภท งานทางศาสนาเกี่ยวข้องกับเรื่องเลี้ยงพระทำบุญครอบครัวต่างๆหรือว่าญาติพี่น้องนะคะอาจได้ไปร่วมงานที่เป็นมงคลนะหรือว่าได้ข้าวของศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านนะคะอย่างไรก็ตามดาวพระเกตอยู่ในภพเรือนเรื่องงานเป็นช่วงที่ทำอะไรมักจะปุบปับฉับพลันเช่นบางทีได้งานก็รีบร้อนรีบด่วนนะคะมีจังหวะได้ลาภก็มาไม่ทันตั้งตัวนะหรือว่ามีภารกิจก็มาด่วนเช่นกันดังนั้นดาวพระเกตเป็นตัวกระตุ้นเรื่องภารกิจหน้าที่ของชาวธนูนะคะท้ายๆเดือนไปถือว่าหลายอย่างก็จะมีเข้ามาให้ชาวธนูรับผิดชอบนะคะ สำหรับข้อสุดท้ายนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดาวศุกร์กับดาวราหูโคจรมาพบกันในภพเรือนพันธุนะคะสำหรับคู่นี้ก็ส่งผลกับเรื่องความทุ่มเทนะบางทีเป็นเรื่องทางอารมณ์นะคะแบกรับหลายสิ่งนะเพื่อคนในครอบครัวแลกมากับความสบายใจหรือว่าเราเป็นหัวหน้าเป็นเสาหลักครอบครัวนะก็ทำหน้าที่ของเราดีที่สุดนะคะดังนั้นเป็นช่วงเวลาที่บางทีเราจะมีการใช้จ่ายหรือตัดสินใจไปกับเรื่องของคนใกล้ตัวด้วยอารมณ์นะคะเช่นควักจ่ายเงินเพื่อความสบายใจคนในครอบครัวนะหรือว่าเป็นช่วงที่ซื้อข้าวของชิ้นใหญ่ด้วยความอยากความชอบนะหรือหลงไหลบางอย่างได้นะซึ่งเป็นช่วงที่รายจ่ายของชาวธนูนะคะบางทีเป็นความสุขทางใจได้สำหรับชาวธนูนะคะถือว่าดาวเสาร์ก็คือดาวการเงินช่วงนี้โคจรเดินหน้าอย่างไรก็ตามก็คือจะมีเงินมาให้จับจ่ายใช้สอยนอกจากนี้นะคะก็อาจจะมีโชคมีลาภก็คือมีเงินมาเพิ่มมาเติมนะหรือว่าโชคลาภที่โคจรมาแบบในช่วงที่ดาวศุกร์โคจรเป็นมหาอุจก็คือได้เงินก้อนใหญ่ได้นะคะเป็นช่วงที่ดาวเสน่ห์นิยมไปอยู่ในภพเรือนครอบครัวนะคะก็ดึงดูดญาติพี่น้องนะเป็นช่วงญาติรุมนะคะหรือว่าอาจเรื่องพี่น้องจะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันเป็นพิเศษนะเพื่อนฝูงก็รักใคร่นะคะเนื่องจาก ดวงดาวก็ส่งผลในเชิงความหมายทางสังคมนะช่วงนี้งานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะงานที่ต้องทำร่วมกับคนหมู่มากนะหรืออะไรที่เป็นเชิงเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆนะคะก็บางทีส่งผลดีนะในเรื่องเงินทองนะคะ รับชาวธนูนะคะเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ก็มีมาได้นะกับเรื่องงานการต่างๆเรื่องสภาพแวดล้อมนะคะการใช้ชีวิตหางานหาเงินช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่บนเรื่องของความผันผวนเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรก็ตามนะดาวพุธช่วงนี้โดดเด่นก็คือเรื่องการใช้คำพูดวาทศิลป์อัธยาศัยไมตรีนะคะรวมทั้งเรื่องพวกพ้องเพื่อนสังคมนะใครที่ต้องหางานนะคะตามดวงดาวก็มีโอกาสได้เรื่องราวดีๆจากคนกลุ่มเหล่านี้เป็นข้อมูลโดยภาพรวมดวงชะตาชาวธนูในช่วงครึ่งหลังมกราคมนะคะดีมากดีน้อยอย่างไรช่วงนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาและบุญภาวาสนาส่งแต่ละท่านด้วยนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ